รัตนา
จ๋า
ทำอะไร
นั่งเฉยๆนั่งสวด
แต่งตัวจะไปไหนเนี่ย
ก็อยู่บ้านนั่นแหละ
โอ้ยแต่งตัวนัดหนุ่มหรือเปล่าแต่งตัวขนาดเนี้ยคุณนัดผู้ชายไปใช่ไหมรัตนา คุณนัดผู้ชายไปใช่ไหม
อยู่เฉยๆสวดอยู่
ทำไมคุณแต่งตัวสวยล่ะ
โอ้โหก็ฉันแต่งตัวอย่างนี้แหละ
ผมถามว่าทำไมคุณแต่งตัวสวยอยู่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวก็มีคนมารับไป
อ๋อผู้ชายมารับใช่ไหม เมื่อกี้คุณพูดว่าเดี๋ยวมีคนมารับแล้วใครมารับ
ไม่ต้องถามอย่างนี้คุณไม่ใช่คนบ้านนี้
ใครมารับคุณน่ะ
ไม่ต้องพูด
ปากเหม็นนะเนี่ย
มึงก็ตัวเหม็น
นี่แต่งตัวอยู่บ้านแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ รัตนา รัตนา
ไม่ต้องมาพูดนะ ไม่ใช่ชีวิตจริงนะ
อ้าว เอฟปีผมไปเก็บลูกว่ามาหาย เจออยู่นี่เอง อยู่หน้าผู้หญิงคนเนี้ย รัตนา ใครไปขโมยลูกว่าผมมา
ไอ้นี่สันดานพูดไม่ใช่คนบ้านนี้เลย
คุณไปขโมยมาใช่ไหม
กูไม่ได้หยิบอะไรเลย
แล้วมาอยู่หน้าคุณได้ยังไง
มึงปากหมาทำไมล่ะ
ผมถามว่าใครไปหยิบมา
ไม่ต้องถามกูไม่ใช่คนบ้านนี้
ใครไปหยิบมา
ไอ้สัส
ใครไปหยิบมา
กูไม่ได้หยิบเลยนะ
แล้วมาอยู่หน้าคุณได้ไง
แล้วมึงมาบ้านกูทำไม
ผมถามว่าใครขโมยลูกว่าผมมา
ไอ้แหกปากนี้พระจัดการอย่างหนัก
ใครขโมยลูกว่าผมมา
ของมึงไงละบ้านกูอะ
ใครขโมยมา ใครขโมยมา
กูไม่ได้หยิบอะไรเลยนะ
แล้วมันอยู่หน้าคุณได้ไง คุณตอบ
อยู่ อยู่บนบ้านกูแล้วมึงมาถือทำไม
ผมถามว่าคุณไปขโมยมาทำไม
มึงไม่ต้องถามนะไม่ใช่ชีวิตจริงเลยพระไอ้พูดอย่างนี้
ผมปลูกของผมไว้ คุณขโมยของผมมาทำไม
มึงปลูกบ้านมึงไม่ได้ปลูกบ้านกู
ก็ผมปลูกไว้ใครขึ้นปีนขโมย
ไอ้สัส
ไอ้บ้าใครปีนขึ้นมา
ผมเห็นป้าปีนไปอะพี่
คุณปีนขโมยทำไม
พระจ๋าไอ้พวกนี้สัญญาณปากมันร้ายอย่างนี้พระจัดการให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
ไปเอาบันไดมาเมื่อกี้ใช่ไหม ไปเอาบันไดมาแล้วปีน
ปีนต้นเลยปีนปีนต้นเลยปีนโต๊ะขึ้นก็
เหรอ
คุณไปปีนต้นว่าผมทำไม
อ้าว
ใครอนุญาตให้คุณขึ้นไปปีน
เอาแล้ว เอาแล้ว
พระจัดการไอ้พวกคันนี้ด้วยเทินชีวิตจริงหนูเป็นคนดีไม่คนเลวทรามเหมือนปากมันพูด พระจัดการให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
พระรัตนาขโมยยิงเลยค่ะ คุณขโมยของผมทำไม
ยิงมึงนั่นแหละ
ยิงคุณนั่นแหละ
ไอ้สัตว์
ยิงคุณนั่นแหละ
ไอ้ปากอย่างนี้นะชีวิตจริงจะคุยกับพี่โนดเลย
ผมถามว่าคุณขโมย ลูกว่าผมทำไม คุณตอบ
มึงไปถามหมาโน่น
ก็คุณขโมยก็ต้องถามคุณ
บ้านกูมึงเป็นคนเถื่อนเลย
คุณขโมยผมทำไม
ไอ้สัตว์
คุณขโมยทำไม
กูไม่ได้ขโมยมึงแล้ว
แล้วมันอยู่หน้าคุณได้ไง
บ้านกูก็เป็นอีกบ้านนึงไม่ใช่อย่างนี้เลย
แล้วคุณขโมยทำไม
พระสงฆ์เอามือสับมึงเลย
คุณขโมยทำไม
ไอ้สัตว์
คุณขโมยทำไม
โอ้ยไอ้ปากส้นตีนนี่แต่งเรื่อง
อ้าวก็มันอยู่หน้าคุณเนี่ย ผมเดินเข้ามาเนี่ย
มึงเดินเข้ามาในบ้านนี้ทำไมลูก
ผม ผมถามว่าคุณไปขโมยของผมทำไม
ชีวิตจริงกูไม่ได้แบบนี้เลยในบ้านกูเรียบร้อยขายของเยอะ
คุณขโมยลูกว่าผมทำไม
ไอสัตว์มันพูดพระจ๋า
คุณขโมยทำไม ผมถามคุณขโมยทำไม
ไม่ขโมยมึงละไอ้หน้าเฮีย
แล้วคุณอยู่มันอยู่ที่หน้าคุณอะ
มึงปากเรื่องมึงจับสันเลย
ผมถามว่าคุณขโมยทำไม
ยุกใจพี่น้องไปยิงมึง
คุณขโมยทำไมอะ
ไอ้สัส
ป้าก็บอกว่าอยากกินนิดเดียวเอง ขอพี่เขาพันสอง
คือ FC ขอให้คนที่เดินทางเอ้ยอย่าคนมาครับอยู่เรื่องยาคนมา ให้เข้าไม่ให้เข้าข้างในนะ
ขอให้ชีวิตจริงมาบ้านเลยค่ะพี่โนดแอบยิงเลยไอ้หน้าด้านมันไม่ใช่เลยค่ะ
บอกต้องสวอปก่อนนะยาย่า คุณขโมยทำไม คุณขโมยทำไม
มึงไม่ได้เป็นคนบ้านกูเลยไอ้หน้าเฮีย
คุณขโมยลูกบ้านผมทำไม
โอ้ยกูไม่ได้หยิบเลยนะ
ไม่ได้มาอยู่หน้าคุณได้ไง
เฮ้ย มึงมาชี้ทำไมล่ะ
คุณไปปีนทำไม
ไอ้สัตว์
คุณไปปีนทำไม
มึงนะชีวิตจริงจะบอกให้พี่โนดแอบยิงมึงเลย
คุณไปปีนลูกบ้านผมทำไมคุณไปปีนทำไม
เนี่ยน้องมาจัดการมันด้วยเนี่ย
ป้าป้าไปขโมยของพี่เขามา
กูไม่ได้เคยหยิบเลยของกินแบบเนี้ย
ป้าขโมยทำไม
พระจ๋าชีวิตจริงให้คนเข้ามาเลยในบ้าน ตามที่พระจัดสรรกับหนูไว้ บอกใจะเย็นๆรัตนาผมจะจัดสรรนี่ชีวิตจริงๆกูจะไปขโมยมึงทำไมล่ะบ้านกูขายของนะไอ้สัตว์
ผมถามว่าคุณไปขโมยทำไม แล้วมาอยู่หน้าคุณได้ไง มันขโมยอยู่หน้าคุณได้ไง
ทำอย่างนี้นะพระจ๋าจัดการให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
มันขโมยอยู่หน้าคุณเนี่ย เขาว่าไง
พัสดุบ้านเลย
อ๋ออ๋อขโมยทำไม
โอ้ยกูไม่ได้หยิบมาเลยนะ
ขอดีๆผมก็ให้ทำไมต้องขโมย
เฮ้ย ไม่ใช่คนบ้านนี้เลยพระสงฆ์พูดอะ
อ่ะคุณลองกินดูแล้วอร่อยไหม
กูไม่กินหรอก
อ่ะลองกินลูกหนึ่ง
ไม่ต้องมาจับนะ
เพราะว่าถ้าคุณไม่กินผมต้องผมต้องคิดค่าค่าค่าเสียหายเอาหยิบมีดบลูทูธด้วยอ่ะคุณกินลูกหนึ่งว่าเป็นไงรสชาติ
ไอ้สัตว์
ถ้าคุณไม่กิน ผมต้องคิดค่าเสียหายคุณนะ
เฮ้ย หน้าด้าน
ได้ขอตังค์มาร้อยหนึ่งค่าเสียหายเฮ้ยอืมทำร้ายร่างกายเลยเนี่ยทำร้ายร่างกายแล้วทำร้ายร่างกายผมเนี่ยคุณทำร้ายร่างกายผมทำไม
น้องช่วยด้วยสิ
คุณทำร้ายร่างกายผมทำไม
ป้าป้าไปตีพี่เขา
เออ คุณทำร้ายร่างกายผมทำไม
โอ้ยมันดึงกูอย่างนี้นะชีวิตจริงจะไป
แล้วคุณทำร้ายร่างกายผมทำไม
จะบอกพระสงฆ์ให้เทศน์ในวัด
คุณทำร้ายร่างกายผมทำไม เอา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 
ต้อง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 ไหนเอา
เอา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 
เอาได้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 
คุณทำร้ายร่างกายผมทำไม
อืม
ปากมึงมากนะ
คุณทำร้ายร่างกายผมทำไม
เดี๋ยวพระก็จะจัดการให้คนมา
คุณทำร้ายร่างกายผมทำไม
ดูทำเจ๊ดิ
คุณทำร้ายร่างกายผมทำไม
อืม
อืมเดี๋ยวนะถ้าทำร้ายร่างกายผมแจ้งตำรวจจับไปนะบอกก่อนนะ
จะไม่เข้าเดี๋ยวเธอไม่เข้า
เอาลองกินดู
ไม่กินแล้วพี่
ลองดูเม็ดหนึ่ง
กำลังสวดอยู่
ไม่อร่อยหรือไม่อร่อยบอก FC ก่อน
พี่ก็ทานดิ
เนี่ยดูคนผมกินดูนะ
อ่าเออ
เอาป้ากินก่อน
อ่าพี่ทานก่อน
อ่ะ ดีนะอ่ะ
อ่า หยิบมาเม็ดหนึ่ง
อืม
อืม
ลูกว่าลองลองดู
อืม
หวานป่ะ
อืม
นั่นปลาปลา
ไม่เคยหยิบมากินเลยนะเนี่ย
ลอง ลองลองลอง
ก็เมื่อกี้ป้ากินไปพวงหนึ่งบอกไม่เคยหยิบ
โอ้โหยพูดอย่างนี้นะ
อืม
ป้ากินก่อน นี่ผมกินแล้วเนี่ย
อันนี้เหลือแล้วนะ
กินให้เด็กรุ่นหลังมา
กิน
พระจัดสรรเลยคนที่
ดูป้า
เขากินไปแล้วพวง
เฮียอย่างที่พระสงฆ์
ไม่
หนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
พูด
FC ผมว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ย
เอามือสับเลย
กินไม่เป็นหรอก แต่รุ่นแต่รุ่นผมมากินเป็นป้าลองกินดินี่ผมกินเนี่ย
เปรี้ยวปีเลย
ยังไม่เข้าปากเลยป่ะ
ยังไม่ได้เข้าเลยป้า
นี่กัดกัด
ยังยังป้าอย่าตอแหลดิป้า
ไอ้ปากพูดอย่างนี้กันนะพระสงฆ์เอามือสับเลยอะ
อ่า
ป้ายังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจ
โคตรฉลาดเลยพอเข้าปากยังไม่เคี้ยวเลย
เออ
แต่ลิ้นแต่ลิ้น
เออกินดูกินดูเนี่ย
เออแต่แต่
เรากัดเลยนี่มัน
อืม
ยางกินแบบ
เค็มเค็มไหม
ยัง
ผมเนี่ยเนี่ย
ป้าบี้อ่ะเมื่อกี้
อืม
ไอ้หน้าหีคุณนี่ตายเร็วเลย
อืมคุยเรียกกูแป๊บเดียวเอาละ
อืม
อะกินเลยอืมมันยังมันยังไม่งอมดีป้ากินดิ
มันต้องทิ้งไว้หนึ่งคืน
ไม่เกี่ยวหรอก
เวลาเก็บมันสดๆนะอาจารย์หมอ
มึงไม่ต้องมาข้ามกูเลยนะเดี๋ยวชีวิตจริงก็จะ
กินดิ
มันสดอยู่เลย
เกิดขึ้น
เร็วสิ
ไอ้สัตว์
เร็วอืมมันใช่มากเลยอืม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 จะกินไหม
ทำอย่างนี้นะ คนมาแอบมองกวักมือเรียกเรานี่เลยหันไปพอดีเลย
เร็ว กินเร็ว
โอ้ยสามสี่มือเลยนะโอ้โห
สามสี่มือ
ป้ากินหน่อยเลยป้า
อีกบางไอ้ไอ้หน้าอย่างนี้นะพระสงฆ์
ผมไม่ใช่ไอ้บาง ไอ้บางแจ็คมาอยู่ประเทศต่างประเทศไอ้บางแจ็คเฮียน่ะ เร็ว กินก่อน แล้วบอก FC ว่ารสชาติเป็นไงเร็ว
อืมกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เปรียวปีเลย
พี่เขาได้ไงป้าโอ้ยอ้วกป้าตายไหม
โอ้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 
ก็ป้าจะอ้วกผมก็ต้องรูปหลังให้ดิ
มึงไม่ต้องมารู้กูไม่รู้จักมึงเลยเดี๋ยวพระจะจัดการแล้ว
อืมอืมมันใส่ป้ามากเลยเนี่ย
น้องช่วยเจด้วยเธอเป็นลูกพี่ศักดิ์นิน
ไม่ใช่ป้า
อืม
ใช่ที่หน้าตาอย่างเงี้ย
ยอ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 เอาชิ้นมาเอาชิ้นมาเดี๋ยวหน่อยขอถ้วยสามชิ้นหน่อยอะเดี๋ยวกินไอ้นี่เอาถ้วยมาเอาเอาถ้วยมาเอามานี่ดิแล้วหยิบถ้วยมาหยิบหยิบหยิบถ้วยมาฉันให้แกไปหยิบถ้วยแกอะไรวะ
ไม่ใช่
โอ้ยแต่ละคน ติดเชื้อรัตนาหมดแล้ว น่าเบื่อ ไปฉีดเชื้อบ้านรัตนาหมดแล้ว
กูเบื่อมึงเนี่ยมันอยู่ในบ้านกูอะ
น่าเบื่อเว้ย
เบื่อมึงมาก
แต่ละคน
พระจ๋าจัดการด้วยพี่โนดศักนินและดาววัฒนาดันในมโนด
แต่ละคนน่าเบื่อมากเลย
พี่โนดกับตำรวจมาเยอะๆเลยค่ะ
ให้ไปหยิบถ้วยดูหรือมันจะลีลายโอ้ยเย็นหน่อย แกให้คิดว่ามันเป็นกระจูเย็นหน่อยไปเพราะไอ้เรื่องผู้ชายนี่อย่างไวเลยไอ้เรื่องถ้วยจะตายห่า
โอ้ยไอคนนี้ไม่ทีวิธีจริงในบ้านนี้เลยนะ
ยกขึ้นแล้วก็ต้องสูงประมาณนี้ยังไม่
เออ
มา
ดีดูนะ ใช้ยายหน่อย
อืม
ลีลาบ้างเผื่อจะได้เหมือนรัตนาเลยเพราะผมเป็นผู้ชายผู้ชาย รีบมากเลยน่าเบื่อ
เรื่องจริงว่า
ใช่ไหม
ใช่ไหมป้า
มึงพูดกันอย่างนี้นะพระพวกมึงตายเร็ว
ใช่ไหม ใช่ไหม บอกไว้หน่อยหยิบถ้วยหน่อยโคตรลีลาเลย บอกว่าจะเป็นผู้ชายดิหยิบไว้
อืม
ไอ้ควายสันดานพูดให้ปากหมากูนี่ตายเร็วตายเร็วตายเร็ว
เขามีแต่แพร่เชื้อโควิดนี่แพร่เชื้ออะไรป้า
ว่าเอาเมื่อกี้เหมือนเนี่ย
ฮะ
อยู่แกรัตนาไปกันหมดแล้ว
เหรอ เหรอ
บ้ากันหมดแล้วผมบอกไอ้หน่อยหยิบถ้วยหน่อยโอ้ยหายไปตั้งนาน
เออ เออ เออ
เหมือนรัตนาเลยโอ้ยหยิบเลยเอ้ยเจ๊เจ็บหลังเจ๊เจ็บหลังจะไปเห็นผู้ชายเฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
พระทำโทษไอ้ปากหมาปากหมาคนนี้เลยค่ะ ชีวิตจริงกูรู้นะ
เดี๋ยวหน่อยเอาจานมาจานมาจานม
คนมันตายสายมาโนด เดี๋ยวคนบ้านใต้จะมาแอบยิง
จะ
ป้ากินลูกชิ้นไหม
จะ
ทานเธอไม่ทานหรอก
นี่ลองดูลูกชิ้นอร่อยป้าตรงนี้นี่นี่ป้าป้านี่นี่ครับ
เดี๋ยวพี่โนดมาชีวิตจริงจะเกิดขึ้น
ป้าป้า ป้าอันนี้อร่อยอร่อยป้า
พระสงฆ์พูดเลยใจเย็นๆรัตนาพูดกับเราก่อนเลย
อ้าวป้า
เอามือสับ
ป้ารัตนา มีคนซื้อมาฝากป้าพี่เขากินของป้า
นี่แหละพระจะจัดมัน
ป้า อร่อยป้า
จัดการสันดานที่เหี้ยในบ้านเนี่ย
ป้าไป ป้าไปป้า
กินเพอกินไป
อร่อยอร่อยป้าเอาเลยคนละชิ้นคนละชิ้นมาเลย
กินไปก่อนเลยเดี๋ยวเขา
ป้ากินเลย
กำลังสวดอยู่
อืม
พระจ๋าดูบันดาลบ้านหนูที่แท้จริง ใครที่สันดานเสียอย่างเหี้ยไรขอ
อืม
อ้าวป้าเขากินกันอยู่ไปด่าอะไรล่ะ
พระจัดการในท้ายสุดแบบนี้ มึงไม่ต้องเป็นคาการกูหรอก
อืม
เขาเรียกให้กินไม่ได้เรียกให้ด่า
คนบ้านใต้พูดกันเป็นแถวเลย วางไว้ก่อน
อืม
กินหมดเลยป้าไม่กิน
อืม
เดี๋ยวเหอะคนบ้านใต้พูดแล้วมือสับแทนเราเลย
อร่อยครับ อร่อย ป้า
พูดถึงพี่โนดเลย
ป้ากินเนี่ย
เดี๋ยวพี่กันจะจัดการ
ป้า กินลูกชิ้น
ไม่ต้องมาแหกปากเรียกกูนะไอ้ควาย